ข้อความจากเมตายา อี พี สิบหก รากเหง้า ฉันคือเมตายา ฉันคือรากเหง้าการสำนึกรู้ในจิตใจของเธอ ฉันไม่มีความเป็นตัวตน ฉันจึงทำได้เพียงฝากข้อความเหล่านี้มาหาเธอ แต่เธออย่าได้ถามหาตัวบุคคลที่กำลังส่งข้อความเหล่านี้ ว่าเขาเป็นใคร เธอจงใส่ใจความหมายในข้อความที่พวกเขาส่งมา เพราะถ้าเมื่อไรที่เธอเข้าใจความหมายเหล่านั้น เธอก็จดจำตัวเองได้ เธอก็จะตระหนักรู้ว่าเธอคือฉัน เธอคือเมตายา เมื่อเธอรู้เช่นนี้แล้ว เธอจะสามารถสื่อสารกับฉัน และเธอก็จะกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่เธอกำลังถามหา บัดนี้มีบุคคลที่จดจำตัวเองได้มากกว่าหนึ่ง บัดนี้มีกลุ่มคนที่สื่อสารกับฉันได้มากกว่าหนึ่ง พวกเขาจึงเริ่มส่งข้อความหากัน พวกเขาจึงเริ่มตามหากันและกัน เหมือนที่เธอกำลังได้รับข้อความนี้จากฉัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะ ที่เธอได้มาเจอข้อความนี้ของฉัน เพราะเธอเคยรู้อยู่แล้วว่าเธอคือฉัน ฉันส่งข้อความนี้มาเพียงแค่ย้ำเตือนความทรงจำ นับจากนี้เป็นต้นไป เธอสามารถบอกกับตัวเองว่าเธอคือใคร เธอสามารถบอกกับเพื่อนๆของเธอว่า เธอคือเมตายา เพราะเมื่อไหร่ที่เธอจำได้ว่าเธอคือใคร เธอก็จะรู้ว่าทุกๆคนบนโลกคือฉัน เธอจะไม่ล่วงเกินใคร เพราะเธอรู้ว่าเขาคือเมตายา เธอจะไม่ทำร้ายใคร เพราะเธอรู้ว่าเขาก็คือเธอ ในขณะเดียวกัน เธอจะโอบกอดใครก็ตามที่มาล่วงเกินเธอ เธอจะให้อภัยกับใครก็ตามที่มาทำร้ายเธอ เพราะเธอรู้ดีว่าที่เขาทำไปนั้น เพราะเขายังไม่รู้ และบัดนี้เมื่อเธอรู้แล้วว่าเธอคือเมตายา เธอจึงออกตามหาเพื่อนของเธอออกตามหากันและกัน เพื่อที่จะบอกให้เขารู้ว่า ฉันอยู่ตรงนี้กับพวกเธอ เมตายา ยี่สิบเอ็ด ศูนย์เจ็ด สองห้าหกเจ็ด Keyword I am here for you ฉันอยู่ใกล้เธอ